และนี่คือ first speech ของเธอครับในผืนแผ่นดินไทยครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้โอปอลครับ ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศครับ
รักโอปอนะ
ที่ยังอยู่และยืนหยัดให้เห็นว่าสิ่งที่เธอตั้งใจ เจริญงอกงามเป็นสวนที่สวยงามทั้งภายนอกและภายใน
ดีใจ
และเป็นสวนที่จะสวยงามตลอดไปอย่างยั่งยืนครับ Miss World 2025 คนแรกของประเทศไทยครับ โอปอลสุชาตาช่วงศรีครับ และผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านได้ฟัง speech ของเธอไปแล้ว ก็รู้สึกอดจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเหมือนกันครับ ทุกอย่าง
เซลฟี่เลยคุณแม่เซลฟี่เลย
ตั้งใจและความทุ่มเทของโอปอลนะครับ
ใจเนอะ
ความสำเร็จในครั้งนี้จะไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าเกิดแน่นอนถ้าเธอไม่พยายาม ถ้าเธอไม่ได้ทุ่มเทด้วยแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ครับ แต่นอกจากนั้นแล้วเรายังมีแรงสนับสนุนอย่างยิ่งใหญ่ขององค์กร ครอบครัว และผู้คนมากมายที่ทำให้เธอได้เดินเส้นทางแห่งนี้ จนมาถึงวินาทีที่ประสบความสำเร็จครับค่ำคืนนี้นะครับ Homecoming Opal Miss World 2025 เกิดขึ้นอย่างสวยงามสมบูรณ์แบบต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
มาดูทำอะไรเหรอ
The Mall Group
หันมา
Miss World Thailand
จริงเหรอ
Hero Entertainment TPN Global การบินไทย
โอ้ยจูเลียเห็นกล้องว่ะจูเลียหันมายิ้มให้กล้อง
ช่วงต่อไปนี้นะครับจะเรียนเชิญทุกท่านได้พบกับผู้แทนองค์กรหลักของผู้จัดงานในค่ำคืนนี้
เออเลิศ
ได้มาร่วมกล่าวแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการ
เป็นงานมาก
แห่งนี้ครับ Ladies and gentlemen, may I now invite you to the next session.
ดีใจเนอะพี่เนาะ
Congratulatory
สวัสดีทุกคน
remarks from our
อยากให้ทุกคนได้มาเห็นแบบว่า
sponsors.
อยู่ข้างหน้ามากเลยแม่ปุ้ยแม่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับ